เอ้ย ไม่มีเรี่ยวแรงเลย เฮ้ยบุญรอด
ไปทำอะไรอีก ขโมยอีกแล้ว
เติมพลัง
ใบกระท่อม
เอาเหรอเอาเหรอจะเอามั่งเหรอ
หาได้จากริมรั้ว
อืม
ของบ้านคนอื่น
อืม อืมเออได้